เอาขึ้นก่อนเลยจ้ะ เอาเป้อันนี้เป้นี่เป้บริขารนะเนี่ย
โอ้เบาเนี่ย
อ่า
2 เดือนได้ เดือน2 เดือน
จานขึ้นก่อน วันนี้ก็จะได้เดินทางเข้าไปวัดป่า ห้วยขาแข้ง ป่ามีน้อย อย่าลืมถอดเกิบแล้วอย่าลืมเอาเกิบไปนำเด้ออย่าคือผม นั่งเลย วันนี้ก็เดินทางเข้า วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 ธันวาคม พศ 2564 วันนี้ก็จะเดินทางเข้าไปสู่ห้วยขาแข้ง เป็นปรากฏการณ์ที่บุญบารมีของอาจารย์ตั้ม มาช่วยกันช่วยกันช่วยกันยับมายับมา ยับมายับมา ยับมายับมายับมาพ่อเอกยับมามา พ่อไอ้พูนวิ่งเข้ามา <laughs> วิ่ง เข้าไปซอยกันซอยกัน
มาครูบาความมาคือบอกไม่มานำ
ได้หลวงพ่อวินัยซอยเดี๋ยวระวังตกระวังตก เอาช่วยกันช่วยกัน เอาหลบไปจับกันดิๆโอ้แข็งแรงคนแข็งแรงแล้ว เราก็นึกว่าท่านไม่แข็งแรงกันแล้ว วันนี้ก็วันที่ 25 พฤศจิกายน พศ 2560 ไปเลยบัดเนี่ยเดี๋ยวจะรออยู่สององค์เดี๋ยวจะให้เรือนู้นมันจะตก นั่งเลยครับนั่งเลยครับมันจะตก บ่ต้องใส่ก็ได้ดอกบ่เป็นหยัง มีอะไรนึกถึงจุดธูปจุดหาผมไว้ <laughs> วันนี้ก็ ไม่ผมจะได้สวดบังสกุลให้
ตรงไหนตรงไหนอาจารย์
<laughs> ฮะ
รู้ย่า
รู้ละเดินไปเลยนะวิ่งตามเรือนั่นไปนะวิ่งไปตรงมุมนั้น ขอบคุณมากเด้อครูบาอาจารย์เด้อปลอดภัยนะครับไม่เป็นไรจุดธูปหาผม <laughs> จุดธูป สบายสบายเบิร์ดเบิร์ด ลองไปนี่ได้โยมโยม ลองตรงนั้น ส่งฝั่ง โอ้สุดยอดเลย ไม่เคยได้จัดคอร์สอย่างนี้มานานแล้วเนี่ย <laughs> สเปะสปะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยเนาะ โอ้สา